อุ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆช่องไม้ที่พอเพียงนะครับวันนี้มีคลิปด่วนๆเลยที่ต้องมาตอบนะครับเพราะว่า มีกระแสถาโถมเข้ามาครับ <laughs> จากจากคนที่รู้จักกันแล้วก็ในโซเชียลนะครับว่า คลิปที่แล้วที่ผมลงไปว่าการควั่นกระตุ้นเตือนน่ะ ให้ยอดแตกนะครับ ตัดเลยได้ไหมเขาถามว่าตัดเลยได้ไหมหรือว่าทำไมต้องควั่นรอยขนาดนี้ วันนี้ต้องมาตอบครับเพื่อนๆครับไปดูกันครับ เอาครับผม <laughs> อย่างที่ว่านะครับคลิปนี้นะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับควั่นกระตุ้นเตือนเนี่ยตัวที่มาควั่นกระตุ้นเตือนนะครับพอดีมีคำถามเข้าหูมามากมายนะครับผม จากเพื่อนๆที่รู้จักกันโดยส่วนตัวแล้วก็เพื่อนๆใน เส้นทางโซเชียลนะครับนี่ครับที่ผมมาควั่นไว้นะครับคลิปที่แล้วนะครับควั่นเพื่อกระตุ้นนะควั่นเพื่อกระตุ้นไหนตรงนี้นะครับ มีเพื่อนหลายท่านถามว่า แล้วทำไมไม่ตัดเลยนั่น แล้วทำไม ไม่ควั่นมันกว้างกว่านี้นี่ <laughs> อ่าเดี๋ยวจะมาตอบกันทีละอย่างนะครับโห เดี๋ยวเอาจากข้อแรกก่อนเดี๋ยวไปหามุม ที่ควั่นอันอื่นก่อนนะจะได้ตรงนี้มันลกครับมันลก อ่ะมาตรงนี้ดีกว่าดูสว่างนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยรกเท่าไหร่นี่ครับ เหตุผลที่ผมเลือกที่จะควั่นแค่รอยเท่านี้นะครับรอยเท่านี้เพื่อให้ ตัดท่อน้ำเลี้ยงนี่ครับตัดท่อน้ำเลี้ยงเพื่อจะกระตุ้นให้ยอดอันนี้ที่ติดแล้วติดนานแล้วแตกนะครับ อ่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยากจะเสียบต่อเสียบเพิ่มด้านบน อย่างน้อยนะครับมันจะไม่เสียกิ่งนี้ไปนะครับถ้าเราตัดทิ้งเลยนะ ถ้าตัดทิ้งเลยมันก็จะแตก เต็มเลยแตกด้านข้างเต็มเลยซึ่งความจริงนะเราจะต้องตัดอยู่ประมาณนี้ครับถ้าเกิดยอดนี้แตกแล้วนะครับ เราต้องตัดอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิด อ่าเราอยากจะเสียบต่อ ก็สามารถเสียบได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการคว้านเตือนแค่นี้ในอนาคตนะครับเนื้อเยื่อมันจะมาประสานกัน แล้วก็ทำให้การถ่ายเทท่อน้ำเลี้ยงมันจะสามารถ ส่งขึ้นไปได้เหมือนเดิม ถ้าเราคิดอยากจะทำด้านบนต่อนะ หรือว่าเราเปลี่ยนใจไม่เอายอดนี้แล้วเรากรีดทิ้งแล้วเราจะเอากิ่งนี้ไว้ก็ยังอยู่ได้ครับ นี่ คือว่าอ่าถือว่าเป็นการไม่ประมาทนี่กว่าถือว่าเป็นการไม่ประมาทนะครับแต่ถ้าถามว่าให้ตัดทิ้งเลยตัดได้ตัดทิ้งเลยก็ได้ครับ ตัดทิ้งเลยก็ได้ แต่นี่ผมเลือกที่จะควั่นไว้เพราะเพราะว่ามันยังไม่สุ่มเสี่ยงนะครับมันยังไม่สุ่มเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คำถามต่อมาถามว่าทำไมไม่ควั่นให้มันกว้างกว่านี้ทำไมไม่ให้มันควั่นรอยแผลมันกว้างกว่านี้เอ่อตัดน้ำเลี้ยงความจริงการควั่นนะครับเท่านี้พอแล้ว ถ้าควั่นกว้างกว่านี้นะครับ เวลาที่ เวลาที่เราอย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับเวลาที่เราต้องการยอดด้านบนถ้าเกิดเราเราจะเลิก เราจะเลิกความคิดเดิมละว่าจะไม่เอายอดนี้ละ ยอดด้านบนใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราควั่นกว้างคือท่อมันไม่ไปละกิ่งนี้เสียเลยกิ่งนี้จะเสียไปโดยปริยายเลยครับ ไม่สามารถติดกันได้ ถ้ารอยแผลควั่นประมาณสักอ่าเซนเอ้ยมิลสองมิล พอได้ยังพอได้ครับยังกลับมาติดกันได้ครับเพราะว่าเนื้อเยื่อมันจะปูดโปนออกมานะครับ แต่ถ้าควั่นมากเกินไป มันไม่สามารถมาติดกันได้ จึง ไม่จำเป็นต้อง ควั่นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นการแบบ ควั่น เตือนขูดเพื่อจะเอาทาบกิ่งอะไรอย่างนี้นะครับเพราะขนาดนี้นะครับเตือนเพื่อให้มันรู้ตัวว่าเนี่ยท่อน้ำเลี้ยงมันโดนตัดละ มันต้องแตกยอดตรงนี้มันต้องส่งอาหารไปเลี้ยงยอดนี้แล้วครับ แล้วพอนานๆไปเราไม่ได้ทำอะไรกับมันตรงนี้ก็จะมาประสานกันแต่ถ้าเราไม่เอา พอเวลายอดนี้แตกปุ๊บนะครับเราก็ค่อยมาตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้เหมือนที่ผมเคยตัดในคลิปก่อนๆนะครับและตอนนี้ก็จะหายไปนะครับ อันนี้มาทำความเข้าใจกันนะครับเพื่อนๆครับ อ่า เป็นยังไงครับเพื่อนๆครับรู้สาเหตุและรู้เหตุผลที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับก็ลองปรับประยุกต์นะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าการทำเกษตรทุกๆอย่างมันมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกแบบนะครับจากสถานสถานการณ์จริงนะครับอ่ะ ใครมีคอมเมนต์อะไรดีๆหรือว่ามีข้อมูลอะไรดีๆก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับและเป็นกำลังใจให้กันกับพันธุ์ไม้ที่พอเพียงต่อไปแล้วผมจะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ